เจ้านายฉันจะเอ็นดูอะไรแกนักหนาวะก็แค่ขอทานเป็นใบ
ฉันให้ไปสืบมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ได้ข้อมูลมาแค่นี้เหรอ
นี่พูดไม่เข้าใจใช่ไหมวะ
ฮัลโหลค่ะคุณภูดีใจด้วยนะคะที่ได้งานไปอีกแล้วฟ้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาให้เลย
ถ้าคุณสื่อสารกับผมพอเข้าใจ ผมพอจะหางานให้คุณได้ คุณน่าสงสารจริงๆ เอาไปเถอะ เอาไปซื้อข้าวกิน ครับ ที่ทองหล่อนะครับ โอเคครับคุณวิชัย วันนี้ห้ามพลาดอีกนะฟ้า รอบก่อนนะคู่แข่งมันตัดหน้าเราไปได้ไงก็ไม่รู้
ค่ะคุณปอนรอบนี้ฟ้าจะไม่ให้พลาดอีก
ดี
คุณปอนคะไปกันเถอะค่ะฟ้ากลัวว่ารถมันจะติด
พลาดได้ไงว่างานเนี้ย ผมว่าเราต้องเตรียมข้อเสนอที่ดีที่สุดมาแล้วแหละ ไม่อย่างนั้นคู่แข่งเราแย่งไปหมดแน่
นั่นน่ะสิคะฟ้าอุตส่าห์เตรียมการไว้หมดแล้ว
ที่นี่มีข้าวให้กินหรอกไปกินที่อื่น ที่นี่ไม่ใช่โรงทานไปที่อื่นเลยไปออกไป นี่พูดไม่เข้าใจใช่ไหมวะ
คุณปอนคะ
ให้เขาเข้ามากินเถอะครับ เดี๋ยวเรื่องเงินผมเคลียร์เอง
นี่คุณ
คุณครับ คุณ คุณครับ
พูดไปเขาก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะเพราะเขาเป็นใบ้หูหนวก
คุณปอนจะไปช่วยมันทำไมอ่ะมันดูไม่น่าไว้ใจเลยนะ
เขาแค่ขอทานน่ะ ไม่มีอะไรหรอก เรามาคุยกันต่อดีกว่า ผมว่าคุณเสรีอ่ะ ผมให้เต็มที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณเตรียมตัวทำใบเสนอราคามาใหม่ด้วยนะ
ได้ค่ะคุณปอน
ดีลเนี้ยเราต้องปิดให้ได้ อย่าให้คู่แข่งตัดหน้าเราไปอีก
สวัสดีครับคุณปอนไปหาลูกค้ามาเหรอครับ
มันไม่ใช่เรื่องของยามแบบลุงหรอก รู้เรื่องเจ้านาย
คุณฟ้าพูดกับลุงเขาดีๆก็ได้ ครับผมไปพบลูกค้ามาแล้วก็ซื้อข้าวมาฝากด้วยฟ้าเดี๋ยวแบ่งให้ลุงเขาด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับคุณปอนขอบคุณมากนะครับ
เขาให้ก็รับไปเถอะ
แบ่งให้เขาด้วยนะ ลุงเอกครับเดี๋ยวผมวานไปซื้อกาแฟให้หน่อยได้ไหมครับส่วนเงินที่เหลือเนี่ยลุงเอาไปเลย
ขอบคุณมากคุณปอนเดี๋ยวผมไปซื้อให้ครับ
เดี๋ยวผมไปรอที่ห้องประชุมนะ
เจ้านายฉันจะเอ็นดูอะไรแกนักหนาวะ ก็แค่ขอทานเป็นใบ ฮัลโหลค่ะคุณภู ดีใจด้วยนะคะที่ได้งานไปอีกแล้ว ต้องสู้ๆนะคะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมในส่วนของฟ้านะ ฟ้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาให้เลย ขอบคุณมากนะคะ
อะไรนะ ที่ผ่านมาไอ้ปอมันโดนเสี่ยภูแย่งงานไปหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โดนไอ้ปอนคนเดียวอ่ะฉันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วดันมาโดนเสี่ยบ้านั่นอีก แล้วบริษัทของฉันอ่ะมันจะรอดไหมเนี่ย
ตอนเนี้ยเลขาของคุณปอนอะเหมือนจะหักหลังเขาอยู่ คุณกิตลองดีลกับเธอได้นะครับ
แล้วมันจะไว้ใจได้หรือเปล่าคนที่หักหลังเจ้านายมันแบบนั้นนะ
ก็ถ้าเงินถึงกว่าเสี่ยภูอ่ะคุณเลขาคนนั้นเขาอาจจะสนใจก็ได้นะครับ
แล้วแกล่ะ ฉันให้ไปสืบมาเป็นอาทิตย์แล้วนะได้ข้อมูลมาแค่นี้เหรอ
ผมก็ได้ตามที่รายงานนี่แหละครับ
แกนี่มันโง่จริงๆไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยฉันคิดถูกแล้วที่แกปลอมตัวเป็นขอทานอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณปองกำลังเดินทางไปหาคุณวิชัยที่ทองหล่อครับคุณกิต ครับผม โอเคครับ
มีลูกน้องแบบเนี้ยมาเปลืองค่าจ้างนะเว้ย
ผมก็ได้แค่นั่งสืบอยู่ข้างนอก หาโอกาสเข้าไปไม่ได้เลยครับ
ถ้าฉลาดพออ่ะมันมีวิธีที่ดีกว่านี้แกอาจจะได้ข้อมูลมากกว่านี้ก็ได้นะไอ้กัน
ผมจะพยายามครับคุณกิต
ไปหาข้อมูลมาให้มากกว่านี้ไม่อย่างนั้นบริษัทฉันเจ๊งแน่เดี๋ยวฉันจะลองไปคุยกับเลขาของมันดู
ได้ครับ เออแล้วเงินเดือนค่าจ้างของผมเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ
รอก่อนดิวะงานยังไม่เรียบร้อยเลยแกก็รู้นี่ว่าช่วงนี้ฉันช็อตอยู่อ่ะไหนจะต้องเตรียมเงินสำรองไว้เจรจากับเลขาของมันอีก
เออแล้วผมจะต้องปลอมตัวเป็นขอทานแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็จนกว่าจะได้ข้อมูลของมันมามากพอจะถามอะไรนักหนาวะแกมีหน้าที่อะไรก็ทำไปดิ
ครับคุณกิต
ไปได้แล้วไป
ไม่ลองพิจารณาหน่อยนะครับคุณปีใหม่ ผมให้เต็มที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ครับ งั้นเดี๋ยวผมติดต่อไปใหม่ครับ เอาข้าวมาให้บ่อยเหรอครับลุง
ผมสงสารเขาครับ ถ้าไม่ให้ก็คงอด เรายังหากินได้ แต่เจ้านี่สิไม่รู้จะทำอะไรกิน
เขาน่าสงสารจริงๆนะครับ
ผมขอตัวทำงานก่อนนะครับ
ถ้าคุณสื่อสารกับผมพอเข้าใจ ผมพอจะหางานให้คุณได้ คุณน่าสงสารจริงๆ เอาไปเถอะ เอาไปซื้อข้าวกิน
ขอบคุณมากนะคะที่ไว้ใจฟ้า
ถ้าได้คุณมาร่วมงานแบบเนี้ยบริษัทของผมอะคงกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งแน่
รอบเนี้ยเห็นคุณปอนเขาบอกว่ายอมเข้าเนื้อจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลังลูกค้าเก่าไว้
แบบเนี้ยผมก็ต้องสู้แล้วสิดีลใหญ่ซะด้วยแถมได้กำไรเป็นล้าน เดี๋ยวผมจะเสนอ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน
เดี๋ยวนะ นี่มันไอ้ขอทานคนนั้นนี่
ใจเย็นก่อนนะครับคุณฟ้าเนี่ยมาลูกน้องของผมเอง เฮ้ยเข้ามาทำไมไม่ดูก่อนวะว่าฉันมีแขกอยู่อะ
แต่ลูกน้องของคุณกิต หน้าเหมือนขอทานแถวบริษัทฟ้าเลยนะคะ
ใช่ครับผมให้เขาไปเป็นสายลับเพื่อสืบข้อมูลของบริษัทไอปอนแล้วก็ดีลคุณมาได้ยังไงล่ะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฟ้าขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณกิตครับ ไปดิวเลขาของคุณปอนตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมผมถึงไม่ทราบ
แล้วฉันต้องบอกขี้ข้าอย่างแกด้วยเหรอวะ ก็แกมันไร้ประโยชน์อะทำงานก็ไม่ได้เรื่อง ฉันดิวกับฟ้าเองดีกว่า ได้ข้อมูลไปต่อรองลูกค้าได้ตั้งเยอะ จ้างแกไปก็เท่านั้นน่ะ ได้ข่าวว่าตอนไปขอทานได้เงินดีไม่ใช่เหรอ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเก็บไปเสนอคุณปอนให้นะคะ คุณปอนมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณกาย ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเองก็คุยกับคุณฟ้าไว้ล่วงหน้าแล้ว
เอองั้นเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ ทางเรายื่นข้อเสนอให้คุณกายเนี่ยได้สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
นี่คุณจะบอกว่ามีเจ้าอื่นเสนอให้สิบสองเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้ว แล้วคุณทราบได้ไงครับ
มาดูข้อเสนอของผมก่อนไหมครับ แต่ผมให้คุณได้มากกว่านั้นแน่นอน คุณกายสนใจจะลองก่อนไหมครับ ยินดีให้ร่วมงานนะครับคุณกาย
ยินดีเช่นกันครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
หมายความว่ายังไงอะคะคุณปอนทำไมอยู่ๆถึงเสนอไปแบบนั้น
แล้วมันไม่ดีเหรอ ลูกค้าซื้องานเรานะ
เปล่าค่ะ ฟ้าแค่สงสัย
ผมสิต้องสงสัย ไปขายงานกับคุณทีไรอะลูกค้าได้งานอื่นไปตลอดเลย บอกว่าได้ราคาที่ดีกว่า อย่างนี้หมายความว่าไงคุณฟ้า
สวัสดีครับคุณปอน โทรให้คนเรียกผมมาที่เนี่ย มีอะไรหรือเปล่าครับ
ผมแค่โทรตามให้คุณมารับผู้หญิงคนนี้ไป เพราะเธอจะถูกดำเนินคดี ข้อหาขายความลับให้บริษัทคู่แข่งไง คุณอยากได้ตัวเลขาผมมากไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ เอาไปเลย คนทรยศบริษัทอ่ะ เอาไปเถอะ
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องนะ ถึงผมจะเป็นคู่แข่งกับคุณอ่ะ แต่ผมก็ไม่ใช้วิธีสกปรกแบบนี้หรอก
อย่ามาโกหกเลย คุณมาซื้อตัวเลขาผมแล้ว ลูกน้องคุณอ่ะ มาบอกผม ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเจรจาดูครับ ครับขอบคุณครับ
คุณปอนครับ ผมมีอะไรจะบอก
นายพูดได้เหรอ
ผมก่อนนะครับ ผมมีเวลาไม่มากแล้ว
ผมไม่รู้จักมัน คุณอย่าไปเชื่อมันนะ มันก็เป็นแค่ขอทานที่อยู่หน้าบริษัทของคุณไม่ใช่หรอ
คุณไม่ได้อยู่แถวนี้คุณรู้ได้ไง ผมรู้เลยนะคุณกิตว่าคุณน่ะใช้วิธีสกปรกส่งคนมาสอดแนมผมที่จริงสายลับคุณน่ะไม่ได้ทำอะไรผมหรอก แต่คนที่น่ากลัวที่สุดอ่ะ คือคนใกล้ตัวผม ผมว่าแล้วเชียวต้องมีคนเป็นหนอน คุณฟ้าคุณนี่เองที่เอาความลับของบริษัทไปขาย ผมเตรียมหลักฐานไว้แล้วผมจะเอาคุณเข้าคุก
คุณปอนคะ ฟ้าขอโทษ อย่าเอาฟ้าเข้าคุกเลยนะคะ
ส่วนคุณ สิ่งที่คุณทำจะต้องถูกเปิดเผยและถ้าบริษัทของผมได้รับความเสียหายจริงผมจะฟ้องคุณ
ฉันไม่รู้เรื่อง ลูกน้องแกก็จัดการเองดิวะ ฉันไม่เกี่ยว
แต่ฉันมีหลักฐานว่าคุณจ้างฉันนะ คุณจะปล่อยให้ฉันรับผิดคนเดียวเลยหรือไง
อย่ามาพูดทิ้งตัว ฉันไม่รู้จักเธอสักหน่อย
ฟ้าผมไล่คุณออกแล้วคุณก็จะไม่ได้เงินชดเชยเตรียมเก็บข้าวของคุณไปด้วย
คุณกิตคุณต้องช่วยฉันนะ
อย่ามายุ่งดิวะ ไม่เกี่ยวนะเว้ย คุณปอน ที่คุณตามผมมามีแค่นี้ใช่ปะ งั้นผมไปแล้วนะ
คุณกิตคุณต้องช่วยฉันนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยเออว่าแต่ทำไมนายถึงช่วยฉันอะ
ที่ผ่านมาผมทำงานกับคนเลวมาโดยตลอด แต่พอผมมาเจอคุณอ่ะ คุณเป็นคนดี คุณไม่ควรเจออะไรแบบนี้ ตอนเนี้ยหมดหน้าที่ผมแล้ว ผมคงต้องไปครับ
เดี๋ยวสิจะไปไหน มาทำงานกับผมไหม
คนทรยศอย่างผมอ่ะไม่สมควรได้รับโอกาสหรอกครับ
ผมรู้ว่าคุณเป็นคนดีมาอยู่กับผมนะผมจะเป็นเจ้านายที่ดีให้คุณเอง ผมรู้ว่าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์และภักดี ไม่งั้นคุณคงไม่ยอมมาเป็นขอทานแบบนี้
ครับ ผมก็ไม่อยากทำงานให้คนเลวแล้วเหมือนกัน
ตำแหน่งเลขาผมว่างพอดีสนใจไหมครับคุณสายสืบ